ค่ะวันนี้จะมารีวิวพัสดุนะแกะไปแล้ว ก็โอเคนะ นี่จะเป็นของแถมนะคะ เป็น mini panda bun นะคะ ของแถมของร้านนี้นะ เป็นรองเท้าคาบิ อันนี้คนละร้านกันนะ อันนี้ไม่มีของแถมให้นะคะร้านนี้ ก็จะเป็นครีมพับนะคะนะน่ารักมาก จะมีไอซิ่งแล้วก็ จะเป็นแฮชแท็กของ Lucio the Passetti Kawaii Super Squishy นะคะ ก็จะเป็นแท็กด้านหลังนะ จะเป็นราคา ตรงนี้เห็นไหม Make in China นะผลิตที่จีนนะคะ อันนี้กลิ่นหอมนะ ซื้อมาแพงนะ ต่อมาก็จะเป็นรองเท้าคาปิบาราซังนะคะ ไม่อยากบีบมาก แต่มัน slow นะ slow อยู่ แต่มันก็ไม่ slow มากอะแต่ไม่เป็นไรนะคะ มันก็โอเค นุ่มดี ดีกว่าแข็งๆเนาะ คิดว่าจะใหญ่นะ แต่มันเล็ก <laughs> มันเล็กนะคะ จะเป็นแท็กของคาปิบาร่า คาปิบาร่านะ แล้วก็ขอบคุณสำหรับของแถม ก็2ชิ้นนี้นะคะ จะรับเทรดต่อเมื่อแบบ เราไม่รับเทรดนะ อันนี้มันก็น่ารัก อันนี้พ่อเราซื้อให้แม่เราซื้อให้ ไม่เทรดเลย แต่ชิ้นนี้ no for trade no for sale ชิ้นนี้ก็ยังไม่มั่นใจว่าจะเทรดหรือเปล่า เพราะว่าเขาใส่เว็บไซต์แถมให้เรานะ ก็ขอบคุณจริงๆนะคะ คือเราชาร์จสายอยู่ก็เลยจะเห็นนะคะ ก็กล้องไม่นิ่งเลยนะ โอเค บ๊ายบาย บ๊ายบายค่ะ